สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเปาฮาล่าเหมือนเดิมนะ จากนี้ก็มาดูบ่วงดักหนูครับ อีกนิด ก็ไม่รู้นะว่า จะถูกหรือเปล่าครับ นี่ก็คืนที่สองครับ คืนแรกไม่โดน ก็รอบนี้มาดูก็จะยกออกเลย เพราะว่า ตรงนี้เขาจะเกี่ยวเข้ากันนี่ ไม่โดนครับ ก็มาหากันดูอีกรอบ ใช่มันหรือเปล่า โอ้ เห็นแล้วครับ เจอแล้ว บ่วงเมื่อคืนฮะ เนี่ยฮะ ดูมันลากลงมาฮะ หนูยังอยู่หรือเปล่าเนาะ ผมว่าแล้ว โอ้ จมน้ำครับ ตายหรือยัง อู้ ไซส์ใหญ่นะดูฮะ ลากบ่วงลงน้ำครับ โอ้ ผมเอาให้ดูแป๊บนึงนะครับ ก็นี่ครับ โดนตั้งแต่เมื่อคืนนะลากลงน้ำไป แต่เมื่อคืนหาไม่เจอครับมันจมน้ำมันน่าจะตายแล้ว น่าจะตายตั้งแต่เมื่อคืนนะ ไม่เห็นมันดิ้นอะไรเลย เพิ่งเดินมาแค่เจอคันบ่วง แล้วเมื่อคืนก็ส่องดูผมก็ ลงดูในน้ำก็ไม่เห็นครับ เพิ่งมาเจอตอนเช้า ตัวใหญ่ใช้ได้เลย ก็ปลดบ่วงแป๊บนึง ก็ตอนนี้ครับตัวหนึ่ง ได้ตัวเดียวครับ จริงๆมันติดน่าจะตายตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แต่ผมหาไม่เจอเพิ่งมาเจอตอนเช้า ก็สำหรับเช้านี้ก็ตัวเดียวครับตัวก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ปิ้ง อย่างนั้นถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ